กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการ True Insider ก่อนที่จะไปเจอกับสกู๊ปที่เราเตรียมมาเป็นพิเศษขออนุญาตย้ำนิดนึงนะฮะว่าตอนนี้เรากำลังมีกิจกรรมสนุกๆนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมกันโหวตนะครับภายใต้หัวข้อที่ว่า หัวข้อข่าวที่คุณสนใจเป็นที่หนึ่งในวันนี้คือหัวข้อไหนนะครับ A JYJ ส่งคลิปอ้อนแฟนๆชาวไทย คิดถึงนะครับที่รักนะครับ หรือ B บอยแบนด์ในตำนาน New Kids on the Block ครับพิมพ์ IN เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย A หรือ B แล้วแต่ใจคุณผู้ชมเลยนะครับ และส่ง SMS มาได้เลยที่หมายเลข 459 5057 นะครับ ค่าบริการครั้งละ 6 บาทต่อ 1 SMS เพื่อลุ้นรับแจ็คเก็ตจาก True Move H นะครับต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะจาก True Move H ที่ 1 เครือข่าย 3G 4G และ Wi-Fi โทรชัดเน็ตแรงครอบคลุมที่ 1 ทั่วไทยครับ เอาละครับ คุณผู้ชมคงจะเคยนับกันบ้างนะฮะ แต่ก็คงไม่เคยหรอกผมเองก็ยังไม่เคยเลยเท่าที่ผมนึกได้เนี่ยก็จะมีแค่ 2-3 แอปพลิเคชันเท่านั้นเองที่ใช้เป็นประจำทุกๆวันนะครับสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้ใครๆก็มีแต่ว่าแอปพลิเคชันที่มันจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราใน 1 วันเนี่ยเชื่อว่าคงจะไม่มีใครนับกันแน่เลยนะฮะวันนี้รายการ True Insider เลยตั้งใจรวบรวมมาครับว่าสำหรับคนที่ชีวิตติดแอปนั้นต้องหมกมุ่นอยู่กับแอปอะไรมากเป็นพิเศษเชิญขยายเลยครับ
ปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะว่ากระแสสังคมที่กำลังมาแรงชนิดที่ไม่เคยตก ก็คือกระแสของโซเชียลมีเดียที่ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็จะเห็นผู้คนมากมายก้มหน้าก้มตากดกดกดแล้วก็กด จนทำให้เกิดกระแสสังคมก้มหน้าขึ้นมา ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า คนส่วนใหญ่เขานิยมแอปอะไรกัน
อินสตาแกรม ทวิตเตอร์
แต่มีแอปหนึ่งที่เราขอนำเสนอนั่นก็คือ
แอปทักษะออน แอปแบลเหรอ แอปแบลละกัน แอป
เออหนูก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะ
หลายคนอาจจะยังงงๆนะคะว่าวันนี้เราจะสาธิตการถ่ายภาพแบบแอปแบลมาฝากกัน วิธีการที่ง่ายมากก็คือหามุมที่คุณคิดว่าสวยที่สุด ลองเอียงซ้ายเอียงขวา ดูว่ามุมไหนขึ้นกล้องที่สุด และที่สำคัญอยากแอปต้องมีแก้มป่อง เอ๊ะ นี่น่าจะยังป่องไม่พอค่ะ ต้องอีกนิดค่ะ ต้องอีกนิดค่ะ อีกนิดนึงค่ะ แหม อันนี้ก็ท่าทางจะหิวน้ำอะเนาะ วิธีนี้อาจจะยังไม่ work ค่ะ เอาเป็นว่ามาดูแอปอีกอย่างหนึ่งที่ผู้ชายเขาบอกมาว่าเขาชอบ
แอ๊บแมนอะไรพวกเนี้ยครับแบบพออยู่ลับหลังคนก็ทำอีกแบบหนึ่งถ้าอยู่อีกแบบหนึ่งก็อีกแบบหนึ่งงงกันดิพี่
เอ๊ะ ใช่ค่ะ งง
แอปแมนเหรอไม่ค่อยสนิทนะก็ใช้ชีวิตเหมือนเราแต่ว่าเขาไปแบบกับกลุ่มที่ดูเหมือน
แบบนี้ใช่ไหมคะ สรุปก็ยังตอบไม่ได้ค่ะว่าคนส่วนใหญ่เขานิยมแอปอะไรกันแน่ แล้วคุณล่ะคะ ชอบแอปอะไร
ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะฮะว่าแอปลักษณะนี้นับด้วยนะครับ <laughs> คุณผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมนึกว่าหมายถึง Facebook นู่นนี่นั่นนะฮะก็เป็น อีกหนึ่งสกู๊ปนะครับที่เราตั้งใจคุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีแอปพลิเคชันไหนนะครับที่คุณผู้ชมคิดว่าน่าจะแนะนำหรือว่าน่าจะพูดถึงนะฮะรวมไปถึงการแอปในลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับช่วย SMS มาแนะนำเราได้นะครับผ่านทางหมายเลข 4595057 ครับเรายินดีที่จะนำไปรวบรวมทำเป็นสกู๊ปน่ารักน่ารักมาฝากคุณผู้ชมนะครับทุกๆวันที่นี่นะฮะกับรายการ True Insider ครับก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะฮะผมขออนุญาตทวนอีกครั้งนะครับว่าเราสามารถเลือกชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ YouTube นะครับเพียงคุณผู้ชม search หา True Inside Channel ก็จะสามารถรับชมรายการของเราได้ทุกๆวันที่คุณพลาดไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะด้วย Instagram ของบอยปกรณ์ครับเขาจะมาตอบคนที่คอมเมนต์ถามเขากลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟังผมเลียวพุทธลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็สำหรับที่มีคนถามเข้ามานะครับผมว่า ในรูปนี้นะครับมีคนคอมเมนต์มาถามว่า ลูกพี่โมยหายไปไหนนะฮะสงสัยเป็นตากล้องอยู่ <laughs> จริงคือ ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับลูกพี่โมยอยู่บ้านนะครับผมพอดีเมื่อวาน เป็นงานที่เหมือนกับว่าเป็นธีมปาร์ตี้นิดนึงก็เลยคุณโมย ก่อนที่คุณแม่ออกจากบ้านคุณโมยก็หลับอยู่ด้วยนะครับก็เลยไม่ได้มาครับผม ฮะ